สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่บูธของเชฟโรเลตค่ะ ในบูธของเราค่ะก็จะมีกิจกรรมค่ะที่มีชื่อว่า What do you play for? คุณเล่นเพื่ออะไรสำหรับกิจกรรมนี้ เราก็จะให้คุณค่ะเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลนั่นเองค่ะ กับอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่มีชื่อว่า Dribble Skill Corner นั่นเองค่ะ สามารถมาฝึกทักษะการเลี้ยงลูกฟุตบอลกันได้เลย แฟนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ ใครได้สกอร์ที่เยอะที่สุด คุณจะได้รับของรางวัลที่เป็นลิขสิทธิ์แท้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 2 สีด้วยกันสีดำและก็สีแดงค่ะ รีบๆเข้ามานะคะที่บูธของเชฟโรเลตของเราทางด้านนี้ค่ะ กับ Dribble Skill Corner ค่ะ